ถ้าดูกันมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายไปแล้วจิตใจสารพัดรูปแบบนะฮะอีกเรื่องหนึ่งคือเราเคยเรียกว่าถูกลวนลามก็เคยโดน
เคยค่ะช่วงเด็กๆอ่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมดูหยิ่งจังเลยทำไมดูเข้าถึงยากดูอะไรเงี้ยมันเริ่มมาจากจุดนี้แหละค่ะที่หนูเปิดใจให้กับคนรอบข้างมากเกินไปตั้งแต่อายุช่วง สิบสี่ สิบห้า ค่ะหนูเป็นช่วงติดเกมอยู่ต่างจังหวัดพี่ชายก็เป็นร้านเกม สองสาม ทุ่มไปแล้วแต่หนูคือมีโควต้าแค่สี่โมงเย็นคือต้องกลับบ้านแต่เราแบบติดเกมอะอยากเล่นอยู่ร้านเกมอยากเล่นเกมอะไรเงี้ยก็เลยให้เพื่อนพี่ชายมารับไปร้านเกมแต่ระหว่างทางคือเหมือนเขาบอกเออขอแวะเอาของก่อนนะเข้ามาก่อนสิมันมันมืดมันมันดึกเดี๋ยวยุงกัดเอาเราก็เข้าไปเสร็จแล้วก็เห็นแล้วเขาไม่ได้แค่เอาของแต่เขามีสารเสพติดด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เริ่มแบบจู่โจมเราอะไรเงี้ยคือเราก็บอกเออขอกลับบ้านได้ไหมไปส่งบ้านหน่อยแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปนั่งร้องไห้กับน้องสาวน้องสาวว่าทำไมอ่ะโดนโดนด่าหรอไม่ไม่ให้ไปร้านเกมหรอนี่บอกว่าเออใช่แล้วก็น้องก็เลยหลับไปแล้วก็นั่งเมื่อกี้คืออะไรอ่ะคือก็ก็ถามตัวเองแต่คือก็ไม่กล้าคุยกับใครทำยังไงดีอะถ้าบอกโดนด่าแน่บอกป้าบอกยายอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราหนีหนีออกมาเล่นเกม
หนีออกมาใช่กลัวกลัวโดนด่าเรื่องเรื่องหนีเลยที่เราลืมไม่ได้ไม่ลืมแต่คือไม่ได้คิดไปเลยว่าที่โดนโดนลวนลามหรออะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบไม่ไม่ไม่โดนด่าดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยมันไปจนถึงทุกวันนี้ค่ะหลายคนจะมองว่าเอ้ยเข้าถึงยากจังเลยดูหยิ่งดูอะไรเงี้ยมันคือจากการที่หนูปิดไม่อยากไม่อยากยุ่งกับคนที่ไม่รู้จักแล้วพอมาอยู่จุดนี้ต้องแบบเปลี่ยนตัวเองคนนี้คือกลุ่มที่เขารักเรานะเราไปเจอเขาแล้วมีความสบายใจอะไรเงี้ยแฟนคลับทำให้หนูเปิดเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของการพบเจอคนหรือว่าการการได้พูดคุยกับคนใหม่ๆ
อืม พี่อาการเหล่านี้มันจะหายไปถ้าเราเจอ safe zone จริงๆ คือเริ่มรู้สึกว่าอยู่กับคนเหล่านี้ปลอดภัยออก ความรักของคนเหล่านี้แหละที่เขากำลังจะโอบตัวหนูอยู่
อีกจุดหนึ่งที่อาจจะถือว่าเป็นปมอย่างหนึ่งอีกอีกจุดหนึ่งในใจก็ได้ก็คือ
หน้านิ่งๆ
การที่เราอยู่ในครอบครัวที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
ใช่ไหมว่าชีวิตนี้หนูไม่เคยกินข้าวกับพ่อแม่โต๊ะเดียวกันเลยมันเลยกลายเป็นว่าถ้าวันหนึ่งหนูจะมีครอบครัวจริงๆหนูอยากเจอคนที่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบให้มีทั้งพ่อแม่ลูกกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยได้รับสิ่งนั้นเลยพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กๆที่เราเห็นมาตลอดคือความรุนแรงในครอบครัวอะไรเงี้ยพ่อมีแม่เลี้ยงคนก่อนหน้านี้ก็เอามีดจะฟันพ่อ
โอ้
เราอยู่ชั้นสองเราก็มองลงมาเห็นเสียงโวยวายแล้วก็เลยแบบก็กลัวพ่อจะเป็นอะไรแล้วพออยู่กับแม่แม่ก็มีพ่อเลี้ยงเราก็ไม่ได้เห็นหรอกว่าเขาทำอะไรกันในห้องที่มันเสียงดังขนาดนั้นเสียงแม่กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอสุดท้ายก็จะเห็นร่องรอยโดนตรงนี้มีรอยจ้ำแดงเขียวตลอดเวลาถ้าจะเจอใครสักคนในชีวิตจริงๆอยากเจอคนที่เขาไม่ทำร้ายร่างกายแล้วก็คอยทะนุถนอมสร้างครอบครัวแล้วก็อยู่กับเราเป็นความสบายใจให้เราเพราะหนูอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ที่เวลามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนูไม่เคยบอกพ่อกับแม่แล้วก็ พยายามเข้มแข็งตลอดทั้งที่บางทีมันแทบจะไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์หนูก็ต้องสู้กับมันคนเดียวสุดท้ายหนูก็ต้องกลับมาอยู่บ้านคนเดียวที่แบบ จะทำยังไงต่อดีกับชีวิตพรุ่งนี้ว่าจะสู้ยังไงดีจะทำให้เราเข้มแข็งยังไงดีแต่สิ่งเหล่านี้มันแบบว่าเหมือนพอมีทุกวันทุกวันมันเริ่มแบบ สร้างเกราะให้หนูจริงๆข้างในว่าแบบเออเราเราก็เข้มแข็งได้อะไรเงี้ย
แต่จริงๆอ่ะหนูภูมิใจในตัวเองได้เลยนะหนูเจอเรื่องหนักมาขนาดเนี้ยหนูยังประคองชีวิตตัวเองมาในทางที่ดีที่สุด
แล้ววันนี้ชีวิตก็ดี
ค่ะวันที่ความสุขของชาล็อตเองจริงๆ เป็นความสุขที่เรียบง่ายมาก
อยู่บ้านกับกระต่ายแล้วก็สุนัขดูหนังถ้ามีว่างๆก็จะไปเที่ยวทะเลบ้างพอหนูโตมากับเอ่อที่ภูเก็ตเงี้ยค่ะเวลาหนูมีเรื่องเครียดอะไรหนูก็จะไปทะเลตลอดอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเป็นอะไรเล็กๆแต่สำหรับหนูคือแบบว่าความสบายใจมากๆหนูสามารถทิ้งความเครียดได้เลย
นิดนึงค่ะตอนในวันที่เราตัดสินใจถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยเราจะไม่อยากอยู่ต่อไปแล้วโมเมนต์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ฉันต้องกลับมารักตัวเองอย่างกระทันหัน
ณตอนนั้นยังไม่รักตัวเองค่ะไป sensitive กับกระต่ายมากกว่าแล้วน้องกระต่ายเป็นมะเร็งเอ้ยถ้าเราไปแล้วใครจะดูแลน้องอะจังหวะที่เราแบบว่าร้องไห้กินยาไปประมาณสิบกว่าเม็ดให้หลับอะไรเงี้ยทรมานกับการการกลืนลงไปมากอะไรเงี้ยกลายว่ากระต่ายหนูก็วิ่งมาหาหนูจากที่น้องเขาไม่เคยวิ่งมาหาแล้วก็น้องก็วิ่งมาแล้วก็แบบนั่งแล้วก็มองหนูเออขอโทษนะก็กอดน้องแล้วก็ไปป้อนยาแล้วก็นางก็จะนั่งอยู่กับหนูหนูก็นั่งแบบว่าลูบหัวนางจากปกตินางจะไม่เชื่อว่านางมีความรู้สึกเพราะทุกวันนี้หลังจากที่เหตุการณ์นั้นผ่านไปหนูสังเกตนางหลายรอบมากคือนางจะวิ่งขึ้นมาหน้าประตูห้องนอนขอไปนอนด้วยหรือว่าถ้าตอนเช้าก็จะตะกุยตะกุยปลุกหนูให้หนูเปิดประตูให้นางเข้าไปนอนด้วยคืออยากอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าแอร์มันเย็นก็ไม่แน่ใจแต่ว่า <laughs> ก็คิดในทางที่ดีไว้ก่อนว่าอ๋อนางคงรับรู้ได้แหละว่าเราต้องแบบต้องการความสบายใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย